สวัสดีครับ วันนี้ก็กับผมเหมือนเดิมกับเกม MR ไรเฟิล TK ครับ วันนี้เราก็โหลดเกมเหี้ยอะไรก็ไม่รู้อ่ะแต่กูก็ไม่รู้ชื่อนั่นแหละ ว่าเราจะไปเล่นกันนะครับ ถ้าใครจะมาเล่นก็ต้องมาไม่มีให้กดต้องมายืนตรงนี้เอา เห็นไหมครับ อันนี้ผมจะเล่นแบบสองคนนะ วันนี้ผมจะลองเชิญเพื่อนดูว่าเพื่อนจะมาไหม โอเค ไม่ตอบอ่ะ เพื่อนไม่ตอบ เฮ้ยเพื่อนคนนี้ก็ยังดี คือ เล่นสตี เข้า เร็ว เร็ว เข้าเกมแล้ว เข้าเกมแล้วนะครับ นี่มอสเรามันต้องให้เราไปฆ่ามันพวก monster อะไรแบบนี้นะ นี่ฆ่า monster แล้วเราก็จะชนะแล้วเราก็จะไปด่านบอสนะเกมนี้มันต้องเป็นตัวอย่างไปที่ดี ปัง แตกบทนี่ แน่จริงก็มาตี กระดูกเหรอกระดูกเหรอกระดูกติดมาตี ปัง สวยสวย เดี๋ยวเพื่อนจะไปฆ่าตรงนั้น มันคือตัวเหี้ยอะไรเนี่ยออกมาตายตาย come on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  โอเคโอเคฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน ตามปัง โอเคครับ แล้วก็จะไปฆ่าบอสกัน ศึกระหว่างนี้ ต้องมีผู้ฆ่า ปัง เอา นัดเดียวแตกแล้วเหรอ วู้ ฉันไม่เอาของพวกนี้ ทิ้ง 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 โอเค ใครอยากโหลดเกมนี้ก็ไปโหลดได้แต่ไม่รู้ชื่อ ไปเล่นโหมดนี้กันแบบโหมดเดียวเลย โอเคผมจะไปเฮ้ย มีพวก monster มาฆ่าด้วย จัดไป งานจำควายครับพี่น้อง ต่อไป เราจะไปสู้กัน มันจะมีแผนที่ให้เราดูนะเฮ้ย นี่ ปัง ปัง โอ้โหครับบัดแล้วหน้าปัดนี้เราต้องวิ่งเข้าคนนี้เข้าไปฆ่ามันไอ้นี่เนี่ย ปัง ขยับแตกก็เข้ามา ปัง นี่เนี่ย ก็เพิ่งโหลดมาได้แค่วันเดียวเอง ปัง แตกบทตี้ดิครับแตกบทตี้ดิครับ แตกบทตี้ดิครับ ยังไม่แตกเหรอครับยังไม่แตกเหรอ อยู่ไหนเข้ามาดิ โอ้โห มาดิเพียงแป๊บเดียวเอง เข้ามาดิครับเข้ามาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับ เข้ามาดิครับเข้ามาดิครับ เข้ามาดิครับเข้ามาดิครับ เข้ามาดิครับ อยู่แล้วอ่ะครับต่อไปเราจะไปสู้กับบอสกันนะครับ บอสวูบอสใหม่ ไฟผีไฟ ไฟผีอะไรของมันก็ไม่รู้ นี่ อุ้ยมันปล่อยลูกน้องออกมาตี แตกไปตีแตกไปตี แตกไปแตกไป แตกไปตี โดนไปตี นี่ ปัง เข้ามาดิไอ้น้อง เข้ามาอยากเข้ามากับพี่เหรอ Come on come on baby come on come on come on baby Come on come on ชนะ อย่างกลางอ่ะ ลองรับของดูติ เกลือเกลือ ออกกันเลย โอเคแล้วครับ วันนี้ผมก็เพิ่งไปแต่งตัวมาประมาณเท่านี้ครับ ใช่ครับ มันไปต่อสู้ครับ โอเคเราจะไปเลือกโหมดเนี้ย จัดติดเพื่อน โอ้โหเพื่อนวันนี้เลเวล15แต่ผมเลเวล13โอเคนะท่านผู้ชม วันนี้นะเราจะไปต่อสู้กับเพื่อนของเรา มาดูจะได้ไงเพื่อน มา นี่ ก็ไอ้ก้อนขี้สลามสีฟ้านะ โอ้โหแตกกระจายได้ด้วย จับยากเหมือนกันนะเนี่ย ฉันไปก่อนทางนี้ เข้ามาดิเข้ามา Come on come on baby come on come on come on baby come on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  ไปไหนแล้วเนี่ย โอ้โหหายกันไปหมด ปัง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  กอบลินก็มาสลามก็มา ปัง มาตีมาตี ตัวเหี้ยเลย เดินเร็วชิบหาย ปังอู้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 ตัวเหี้ยอะไร ไปสู้บอส วันนี้เราไปสู้บอสหน้าใหม่หรือหน้าเก่าหน้าใหม่ด้วย ปัง อะปัง เอาชนะแล้วเหรอ ไปบาย ฟักเกอร์ โอเค เพื่อน โห ไปเปิดก่อน เกลือ อันนี้อะไร โห แหลก แหลกที่อะไร มาเดินเล่นก่อน กดต่อสู้ เล่นคนเดียวดู เราลองไป ตัวนี้ดู สลามไฟ มาตี สลามไฟ วู้กระจอก ปัง ปัง แตกหมดตี้ตีไอ้น้อง ต่อไปเราเอ้ยอะสลามไฟ สลามไฟ ฆ่ามัน นี่นี่ นี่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  นี่นี่ สลามไฟนี่ อยู่แล้วอ่ะ ตุ่ม ปัง ใส่เดือกพี่หรอใส่เหล็กพี่หรอ นี่นี่นี่ คนอยู่ไหนกันวะ เย็ดเย็ดเย็ดดูมาทุกยงห้องอ่ะ เย็ดเย็ด มาตี โห ตัวเหี้ยอะไร เฮ้ยอู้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  อู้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 นี่นี่นี่ มันเจอไปก็ไปเสียที่เสีย ไปฝั่งนี้ก่อน ยังไม่ตายเหรอ ไอ้สัตว์ เหี้ยไหนแม่งโยนระเบิดอีกวะ ปัง สปาร์ตาโยนหอก ไปเร็วเกิน เย็ดเค เย็ดเย็ดอื้ออื้อสัตว์ มัง ตัวเดิมอ่ะ ตัวเดิมอ่ะ กูเป็นตัวเดิมที่กูเจอตั้งแต่ตอนเมื่อวาน ตาตีตาตี นี่ แต่อันเตะแม่งใหม่ว่ะ อุ้ยสัตว์ลูกบอล นี่นี่ นี่ ชนะ ดูกล่องหน่อยดิ เกลือ เอาล่ะฮะท่านผู้ชม เท่านี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า เดี๋ยวพากันไปใหม่นะครับ เท่านี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย